สวัสดีค่ะ ผู้ปรารถนาความสงบสุขทุกท่าน วันนี้ อากาศเย็นสบายนะคะ ยายบุญก็ออกมา ถ่ายคลิปวิดีโอ ที่หลังบ้านนะคะ ซึ่งเป็นทุ่งนา ที่ยายบุญวางแผนว่าจะทำเป็น สวนธรรมะนะคะ สวนสุขใจ สวนสุขใจ และจะทำเป็นโคกหนองนา เพื่อเป็นสถานที่พบปะ พูดคุยแบ่งปันธรรมะ นะคะ ในทีมงานในเครือข่ายที่ยายบุญได้พยายามสร้างขึ้น นะคะ เพราะว่ายายบุญเองก็ได้ชี้แนะชี้บอกชี้นำ หลายๆคน นะคะ แล้วก็สามารถ เข้าใจเข้าถึง นะคะ เข้าถึงความพ้นทุกข์ นะคะ เข้าถึงความพ้นทุกข์ ในเครือข่ายในสายงานยายบุญก็ได้มอบ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์และไลน์ ให้กับทุกๆท่านที่เป็นสายงานเดียวกัน นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้า ผู้ที่สนใจอยากจะแลกเปลี่ยนแบ่งปันสงสัย อยากจะทำความเข้าใจ นะคะ ก็จะมาพบพูดคุยพบปะพูดคุยกันที่นี่นะคะ ซึ่งยาย ยายบุญจะทำ เป็นกระท่อมหลังเล็กๆให้เป็นที่พักนะคะ นะ สำหรับผู้ที่ยังไม่เข้าใจ นะอยากจะเข้าใจ ในธรรมะ ที่ยายบุญได้สัมผัส ได้พบได้เข้าใจได้เข้าถึง ก็จะเน้นไปที่เรื่องของขันธ์ห้า นะคะ ขันธ์ห้า การทำงานของขันธ์ห้า ซึ่ง ขันธ์ห้าของเรานี่ก็จะมีร่างกายใช่ไหมคะ รูปก็คือร่างกายของเราทั้งหมด รูปก็คือขันธ์ที่หนึ่ง แล้วก็อีกสี่ขันธ์ก็มี วิญญาณก็คือการรับรู้ นะคะ เมื่อเรามีชีวิตอยู่ เราก็สามารถรับรู้สิ่งต่างๆผ่านหูตาจมูกลิ้นผิวกาย นะคะ เมื่อรับรู้แล้วเราก็เกิดความจำหรือเรียกว่าสัญญา นะคะ เมื่อจำแล้ว เราก็จะนำไปใช้เมื่อเราพบเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันของเรา เราก็จะเอาไปคิด นะคะ เมื่อจำแล้วก็เอามาใช้คิดต่อ คิดต่อแล้วก็จะเกิดความรู้สึกพอใจไม่พอใจ เกิดความรู้สึกเฉยๆนะคะ นี่คือการทำงานทั้งหมด ของขันธ์ห้า ซึ่งในสิ่งที่ยายพูดนี้มันง่ายนะคะ ใครๆก็จำได้ ใครๆก็รู้ มันเหมือนกับว่าถ้ายายบอกว่ามีผลไม้ป่าชนิดหนึ่ง นะ ถ้าทานโดยตัวมันก็จะไม่อร่อย แต่ถ้านำไปทำเป็นส้มตำ ก็จะอร่อยมาก แล้วก็จะช่วยให้เรานี่นอนหลับ แล้วก็ช่วยระบาย นะคะ นี่คือ เราแค่ฟังเราแค่รับรู้ เข้าใจ แต่ การที่เราจะเข้าถึง เราจะต้องได้ชิม ใช่ไหมคะได้เอาเข้าไปในปาก ได้กิน เราจึงจะรู้รสว่า รสของส้มตำนั้นเป็นรสอย่างไรอร่อยแบบไหน นะคะออกหรือออกเปรี้ยวหรือออกฝาดหรือออกอะไรยังไง นะคะนั่นคือการเข้าถึงธรรมะการเข้าใจธรรมะการรู้ธรรมะ นะคะเราก็จะรู้จริงๆของการทำงานของขันธ์ห้า อย่างเช่นทุกข์เราเกิดความทุกข์เกิดความรู้สึกไม่พอใจนี่ยายเชื่อว่าทุกๆคนก็คงเคยสัมผัสกับความไม่พอใจ นะคะกับความทุกข์ที่เรา อยากจะพ้นมัน นะคะเมื่ออยากจะพ้นมันมันเกิดจากอะไร มันก็เกิดจากการที่เราคิดนี่แหละค่ะ การแสดงออกของของจิตเราในการคิด ซึ่งการคิดจะมีทั้งคิด แบบการจำมาคิดแบบใหม่คิดวางแผนใหม่ซึ่งเราจะต้องเห็นเราต้องได้สัมผัสณขณะที่มันกำลังปรุงแต่งเพื่อที่จะให้เราเกิดความทุกข์นะคะเพราะว่าการคิดมันมีหลายแบบ คิดเพื่อที่เราจะพูดเพื่อที่จะคิดเพื่อทำนั่นทำนี่คิดเพื่อที่จะเกิดประโยชน์ต่อ ชีวิตต่อการทำงานของเรา นะ แต่นั่นก็เป็นธรรมชาติการดำรงชีวิต นะคะไม่ได้เกิดความทุกข์ทั้งหมด แต่ตัวที่มันจะเกิดความทุกข์ก็คือการที่เราไปหลง ว่าความทุกข์ความคิดของเราน่ะมันใช่มันถูก มันจึงเกิดความขัดแย้งมันจึงเกิดความ ทะเลาะเบาะแว้งเกิดความขัดแย้งเกิดความ กังวลเกิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจากความคิดของเราที่มันไม่ตรง มันขัดแย้ง กับความรู้สึกของเรา การที่เราเกิดความรู้สึกขัดแย้งไม่ตรงอะไรน่ะมันคือเราที่เรายึดนะคะ เราอุปทานว่าเราน่ะมันถูกเราไปยึดเราไปหลงว่ามันถูกแล้วเราไปหลงความคิดของเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูล่ะทีนี้เราจะต้องพยายามดูการพยายามดูความคิดของเราก็คือเหมือนกันที่เรากำลังจะปรุงเราเห็นมันอยู่ นะเราเห็นมันเราเห็นแล้วผลไม้นั่นเรากำลังจะสับเรากำลังจะหั่นเรากำลังจะปรุงนะคะ เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราเห็น เราเห็นในสิ่งที่เราจำแล้วเอาคิดเอามาคิดน่ะ ในสิ่งที่เรา ในสิ่งที่ทำให้เราเกิดความพอใจไม่พอใจ ถ้าเราเห็นตรงนั้นเราสัมผัสตรงนั้นมันจะเข้าใจทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งมันก็จะค่อยๆเห็นทีละส่วนทีละอย่างทีละขันธ์ ตอนแรกก็ จริงๆแล้วมันทำงานต่อเนื่องกันทั้งหมดนะคะมันทำงานต่อเนื่องกันทั้งหมด แต่เราจะสา สามารถสัมผัสได้รู้ได้ มันเกิดก็จริงแต่เรายังสัมผัสไม่ได้รู้ไม่ได้เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะเรายังมีภารกิจหลายสิ่งหลายอย่าง นะคะเรายังไม่ได้สนใจดูมันจริงๆเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเกิดความสงสัย ที่เราได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านพูด แล้วเราก็ลองดูลองศึกษา ทำความเข้าใจ หรือมาพูดคุยกับครูบาอาจารย์มาพูดคุยกับยายอย่างนี้ ก็จะ คนที่ผ่านมาแล้วคนที่ได้ชิมแล้วคนที่ได้กินแล้วคนที่เอ่อคนที่รู้แล้ว แล้วก็ได้สัมผัสแล้วบรรลุแล้วนี่ก็จะรู้เลยนะคะว่า เพื่อนของเราอะ อยู่ในจุดไหน นะคะก็สามารถชี้บอกได้ธรรมะสอนไม่ได้นะคะการที่ยายพูดยายก็ไม่ได้สอนเพียงแต่ยายมาแบ่งปัน มาเล่าสู่กันฟังเผื่อมีคนเข้าใจนะคะถ้ายายได้ฟังได้คุยกับคนใดคนหนึ่งยายก็สามารถชี้บอกได้เลยว่าตรงนั้นแบบนั้นแบบนี้แบบนั้นนะคะ แล้วเราก็จะเห็นด้วยตัวเอง เราจะได้สัมผัส รสของส้มตำนั้นด้วยตัวเองที่มันกำลังอยู่ในปากเราแล้วเราก็จะได้ ถ้าเราจะสังเกตอาการคิดของเรา ที่มันปรุงแต่งหรือมันเอาสิ่งที่ตัวเองจำไว้ที่มันมันใช่มันใช่แท้ที่จริงมันเป็นเพียงการหลงความคิดของเราเอง ไอ้ที่ว่าใช่ใช่น่ะมันเป็นความคิดของเราเองนะคะ มันก็จะหลงอยู่ตรงนี้แหละค่ะ นะกิเลสตัณหาอะไรมันก็อยู่ที่ความคิดอยู่ที่ความจำนี่แหละค่ะ ถ้าเราเห็นมันทำงานเมื่อไหร่เราก็จะอ๋อ เข้าใจมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นแค่ เป็นที่เราหลงไปเองโลภเราก็ไม่โลภใช่ไหมคะ โกรธแล้วก็จะมีบ้างแต่ตัวหลงนี่แหละสำคัญถ้าเราเห็นความหลง ถ้าเราเห็นความโง่ของตัวเราถ้าเราเห็นในสิ่งที่เรา เราคิดว่ามันใช่ นะคะ หรือมันไม่ใช่หรือมันสงสัย ถ้าเราไปเห็นมัน เราก็จะเข้าใจทั้งหมดทั้งมวลเราก็จะไม่สงสัยเราก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นแบบนั้นนั่นเองมันเป็นธรรมชาติธรรมชาติของขันธ์ห้า นะคะ เราก็จะ ยอมรับมัน ได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเราก็จะไม่ได้ เราก็มันการทำงานของขันธ์ห้ามันก็จะไม่มีผล ให้เราเกิดความทุกข์นะคะเพราะเราเข้าใจแล้วเราเห็นแล้วเราสัมผัสแล้ว ด้วยตัวของเราเองแล้วนะคะซึ่งธรรมะ ที่เราพ้น ที่เราได้สัมผัสที่เราได้บรรลุมันต้องเป็นสิ่งที่เราได้สัมผัสด้วยตัวเราเองติดด้วยตัวเราเองขัดข้องด้วยตัวเราเองคิดด้วยตัวเราเองเป็นความคิดของเราเองที่เราไปติดที่เราไปยึด นะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นอาการเป็นวิธีการหรือว่าเป็นความรู้สึกของครูบาอาจารย์ที่เราฟังฟังมาที่เราไปจำมาจากพระไตรปิฎกหรือว่าที่เราไปจำมาจากครูบาอาจารย์ที่เราศรัทธา บางคนนะยายเคยเห็นนะคะว่าบางคนนี่สงสัยแม้กระทั่งว่าธรรมสอนที่เคยสอนลูกศิษย์องค์นั้นองค์นี้เราฟังแล้วเราเราไม่บรรลุตาม เราจะบรรลุตามได้ยังไงคะนั่นเป็นแค่เราได้ได้ฟังมันเป็นเรื่องของคนอื่นเราไม่ได้ติดแบบนั้น เราไม่ได้ติดแบบนั้น มันก็เลยไม่ทำให้เราบรรลุตามได้ เราพ้นทุกข์ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วธรรมะของเราต้องอยู่ที่ตัวเราติด นะคะต้องอยู่ที่ตัวเราไปติดตัวเราไปยึดตัวเราไปจำไว้ คือเราคิดเองกับเหตุการณ์ที่เราติดที่เราหลงอยู่ นะเพราะฉะนั้นแล้ว ธรรมะที่วิเศษสุดก็คือธรรมะ ที่เราได้สัมผัสด้วยตัวของเราเอง ไม่ใช่เราจำมาเราท่องมา หรือเราอยากได้อยากเป็น นะคะแต่เป็นสิ่งที่เราเข้าถึงการทำงานของขันธ์ห้าของเราเอง นะคะ วันนี้ ยายบุญก็คงจะ แบ่งปันเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืม เพื่อสร้างครอบครัวแห่งความสุข เพื่อสร้าง รอบๆตัวเราให้เป็นสังคมแห่งความสุข อย่าลืม ยิ้มแย้มไม่เบียดเบียนตัวเราไม่เบียดเบียนตัวเราเองไม่เบียดเบียนคนอื่นยิ้มแย้ม ยกมือไหว้กล่าวคำว่าสวัสดี ขอบคุณขอโทษและคำว่าไม่เป็นไรให้คุ้นชิน แล้วรอบๆตัวเราก็จะเต็มไปด้วยมิตรไมตรีต่อกันเต็มไปด้วยความสุข ขออวยพรให้ทุกท่าน จงพบกับความสุขที่แท้จริง สงบ สงบ ปกติอิสระและเป็นกลางทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ